Hello, welcome to Smarty Arena สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการเพื่อสุขภาพนะคะ กับพี่อลีนานะคะ ช่อง Smarty Arena นะคะ เป็นช่องที่มีทั้ง ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องราวการท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทยนะคะ ก็น้องๆเลือกดูเอานะคะ แต่ในคลิปนี้พี่อาจจะพูดถึงเรื่องสุขภาพจ้า
และเรื่องสุขภาพที่พี่อลีนาจะมาพูดในวันนี้ก็คือ การเคี้ยวอาหารค่ะ การเคี้ยวอาหารเนี่ยมีความสำคัญนะคะกับชีวิตมนุษย์นะคะ ถ้าเกิดว่าเคี้ยวอาหารไม่ถูกต้องเนี่ยมัก จะมีโรคหรือปัญหาตามมาทางด้านสุขภาพนะคะ น้องก็ลองมาฟังดูนะคะ แต่ในคลิปนี้พี่อลีนาจะพูดถึงวิธีการเคี้ยวอาหารและประโยชน์ ว่าถ้าเคี้ยวอาหารถูกต้องเนี่ยประโยชน์ของมันจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็พี่อลีนาจะอธิบายอย่างละเอียดนะคะว่ามันจะส่งผลอะไรบ้าง แล้วก็ทำให้ชีวิตน้องเป็นอะไรบ้าง ถ้าเกิดเคี้ยวไม่ถูกต้องนะจ๊ะ มาฟังกันเลยจ้า คราวนี้เนี่ยพี่อลีนาก็จะเริ่มต้นนะคะ ในการที่จะบอกน้องว่าประโยชน์ของการเคี้ยวอาหารอย่างถูกต้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยจ้า ประโยชน์ข้อแรกที่พี่อลีนาจะพูดของการเคี้ยวอาหารอย่างถูกต้องเนี่ยนะคะ ก็คือร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมสารอาหารได้มากขึ้นนะคะ คืออย่างไรคะพี่อลีนาอาจจะบอกให้ว่าอาหารที่เคี้ยวไม่ละเอียดกับอาหารที่เคี้ยวละเอียดเนี่ยการเดินทางในการที่จะย่อยอาหารเนี่ยเท่ากันนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าน้องเนี่ยรีบกลืนนะคะ บางทีหิวมากอย่างเงี้ยแทบจะไม่ได้เคี้ยวเลย แต่ว่ารสชาติอาหารนั้นอร่อยแล้วก็หิว บางคนเนี่ยใช้เวลาในการกินเนี่ยค่อนข้างเร็วมากนะคะ แต่น้องรู้ไหมคะว่า อาหารเนี่ยการย่อยของร่างกายเนี่ยตั้งแต่ฟันนะคะหลอดอาหารแล้วก็กระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เนี่ยมีการย่อยที่แตกต่างกันนะคะ เช่นในปากเนี่ยในปากนี่คือจะมีการย่อยข้าวนะคะ แต่ถ้าน้องรีบกินมากเนี่ยบางทีน้ำย่อยน้ำลายนะคะที่ปากเนี่ยยังย่อย ปริมาณแป้งเนี่ยยังไม่หมดเลยนะคะ น้องก็รีบกินนะคะ มันก็จะทำให้ระบบการย่อยอาหารที่เรียกว่าลำไส้เล็กเนี่ย ก็คือลำไส้เล็กเนี่ยจะรับย่อยทุกอย่างเลยนะคะ มันก็จะหนัก แล้วก็อย่างเช่นน้องเนี่ยกินพวกเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคี้ยวเลยแบบกินรีบกินแล้วก็ มันย่อยยากนะคะ เพราะเนื้อเนี่ยจะไปย่อยที่กระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ พอคราวนี้ข้าวก็รีบกินเนื้อก็รีบกินนะคะ ซึ่งเนื้อนี่ก็จะมาเป็นไม่ค่อยแบบคือกัด กินเข้าไปชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ กระเพาะบางทีเขาก็ย่อยได้ไม่หมดนะคะ สุดท้ายก็ไปตกหนักที่ลำไส้เล็กนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆพวกนี้มันทำให้พื้นที่น้อยลงในการที่จะซึมซับสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ฉะนั้นลำไส้เล็กก็จะหนัก นี่ถามว่าทำไมถึงเกิดปัญหามะเร็งในลำไส้เล็กนะคะ ในสมัยปัจจุบันนะคะ เพราะว่าการกินอาหาร เพราะรสชาติอาหารที่ถูกปรุงแล้วก็อร่อยไม่พอนะคะ เวลาในการกินก็น้อยลงเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การทำงานของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรคตามมาเลยนะคะ นอกจากดูดซึมได้ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย ยังมีโรคที่เกิดขึ้นมาในอนาคตอีกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสมควรที่จะเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ ทุกชนิดเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาคุยถึงประโยชน์ข้อที่2นะคะ ซึ่งประโยชน์ข้อนี้คิดว่าน่าจะสำคัญอีกเช่นกันนะคะ เพราะว่าโรคอ้วนเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลยในปัจจุบันนะคะ อะไรนิดหน่อยนิดหน่อยก็อ้วนนะคะ แต่ก็มาฟังประโยชน์ของมันนะคะ ก็คือการเคี้ยวที่ถูกต้องเนี่ยจะช่วยทำให้ควบคุมน้ำหนักนะคะ ช่วยควบคุมน้ำหนักอย่างไรนะคะ เพราะว่าการที่น้องใช้เวลาเคี้ยวเนี่ยคำหนึ่งเนี่ยเป็นเวลานานนะคะ มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยปกติสมองของเราเนี่ยจะใช้เวลาถึง 20 นาทีเลยนะคะ กว่าจะเตือนให้สมองให้รู้ว่าอิ่มแล้ว ซึ่งถ้าน้องรีบกินเนี่ยบางทีเนี่ยระบบการเตือนไปยังสมองเนี่ยยังไม่ไปถึงเลยนะคะ 20 นาทีก็ฟาดไปเยอะแล้วนะคะ สรุปแล้วก็คือพอเตือนอีกทีกระเพาะล้นแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องค่อยๆเคี้ยวไปนะคะ 20 นาทีอาหารมันเต็มกระเพาะ มันก็จะพอดีเลยนะคะ ไม่เกินแล้วก็ไม่ทำให้เกิดภาวะอ้วนด้วยนะคะ อันนี้พี่อลีนาก็อยากจะบอกให้น้องรู้เคล็ดลับเลยนะคะ ว่าให้เคี้ยวให้ละเอียดนะคะ ใช้เวลานะคะ มันจะทำให้เราลดภาวะในเรื่องของความอ้วนแล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้อีกค่ะ ประโยชน์ข้อที่3นะคะ ก็คือช่วยย่อยอาหารได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คล้ายๆกับข้อแรกที่พี่พูดแต่ว่า มันทำให้ถ้าน้องเนี่ยเคี้ยวอาหารได้อย่างละเอียดเนี่ย มันก็ทำให้ลงเข้าไปสู่ ในระบบทางเดินอาหารเนี่ยได้มีการซอฟนะคะ อย่างเช่นน้องทานเนื้อหรือหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้มีการเคี้ยวมาอย่างละเอียดแล้วเนี่ยลงไปในกระเพาะเนี่ย มันก็จะทำให้กระเพาะทำงานน้อยลงนะคะ ไม่หนักนะคะ ไม่เกิดโรคด้วย ลำไส้เล็กด้วยนะคะ ทุกอย่างมันจะ safety ทำให้น้องเนี่ยเกิดโรคได้น้อยลง แล้วก็การทำให้การเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ยมันทำให้พื้นที่ในการที่จะ ซึมซับอาหารเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าน้องเคี้ยวไม่ละเอียดนะคะ มันก็จะทำให้อาหารบางอย่างที่เราทานเข้าไปเนี่ยถูกถ่ายออกไปแบบว่ายังไม่ได้ย่อยก็มีนะคะ ซึ่งเสียดายมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอาหารที่ได้มาก็ต้องใช้เงินซื้อนะคะ ฉะนั้นควรกินอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเคี้ยวอย่างถูกต้องนะคะ ต่อไปก็เป็นประโยชน์ข้อที่4แล้วนะคะ ก็คือลดปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ท้องผูกนะคะ ทำไมถึงลดเอ่ย ที่ลดก็เพราะว่าการที่เราได้เคี้ยวอาหารจนอาหารละเอียดนะคะ แล้วก็จึงทำให้การย่อยของเขาเนี่ยใช้เวลาไม่มาก เพราะว่าเราได้ถูก เคี้ยวให้ละเอียดแล้วนะคะ มันทำให้น้ำย่อยเนี่ยปล่อยในการย่อยแล้วก็ใช้เวลาในการย่อยค่อนข้างที่จะไม่นานมาก เพราะว่าอาหารบางอย่างที่น้องทานเข้าไปแล้วก็ มันค่อนข้างย่อยใช้เวลาย่อยมากแล้วดัน เคี้ยวไม่ละเอียดอีกนะคะ มันจะทำให้เกิดแก๊สหรือว่าเกิดกรดหรือว่าทำให้ อืดแน่นท้อง เพราะว่าชิ้นอาหารนั้นมันใหญ่นะคะ มันก็เกิดปัญหาตามมานั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยน้องจึงควรที่จะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งนี้ลองที่จะเคี้ยวอาหารอย่างถูกต้องนะคะ มันจะทำให้ลดปัญหานี้นะคะ พี่อลีนาก็คิดว่าน่าจะลองดูนะคะ น้องๆที่ชอบมีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ท้องผูกนะคะ ลองมาทำดูกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาฟังประโยชน์จากการเคี้ยวที่ถูกต้องข้อที่ 5 กันนะคะ ก็คือดีต่อสุขภาพปากและฟันแล้วก็ใบหน้าเต่งตึงนะคะ ทำไมถึงดีต่อสุขภาพปากและฟันนะคะ ก็เพราะว่าเวลาที่เราเคี้ยวอาหารไปอย่างละเอียดนะคะ แล้วค่อยๆเคี้ยวเนี่ย มันจะทำให้ฟันของเราแข็งแรงกล้ามเนื้อนะคะ เหงือกทุกอย่างแข็งแรงนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นที่ใช้งานแล้วมีความแข็งแรงมากขึ้น ทำให้ฟันเนี่ยไม่เกิดหินปูนนะคะ เพราะว่ามีการขยับตลอดเวลานะคะ อีกทั้งเนี่ยการที่เราจะขยับปากเนี่ยในการที่เคี้ยวอาหารนะคะ มันทำให้กล้ามเนื้อที่ใบหน้าเนี่ยมีการออกกำลังกายนะคะ ที่กล้ามเนื้อใบหน้ามันทำให้ไม่หย่อนคล้อย แล้วก็ เหี่ยวย่นนะคะ ให้เกิดก่อให้เกิดให้เห็น ความชรามากขึ้นอย่างนั้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยลองเอาไปคิดดีๆนะคะ แค่การเคี้ยวอาหารที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ คนที่อยากมีใบหน้าที่สวยงามไม่แก่เร็วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ถ้าเราทำเป็นนิสัยเนี่ยมันจะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ต่อไปพี่ไอนาก็จะมาพูดถึงประโยชน์ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ประโยชน์ข้อสุดท้ายของการเคี้ยวอาหารให้ถูกต้องก็คือจะทำให้เราเนี่ยรับรู้รสชาติอาหารได้มากขึ้น ก็แน่นอนละค่ะ เวลาที่เราเคี้ยวอาหารแล้วเนี่ยอาหารมันละเอียด นะคะ มันจะทำให้รสชาติอาหารออกมานะคะ อย่างเต็มรูปแบบเลย ถ้าน้องกินอะไรแบบเป็นผลไม้หรืออะไรเงี้ยกลืนเข้าไปน้องจะไม่ทราบถึงรสชาติอันแท้จริงของมันเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยต้องเคี้ยวอาหารโดยเฉพาะพวกเนื้ออย่างเงี้ย เวลาที่เราเคี้ยวไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารสชาติของเนื้อเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะ อร่อยมากขึ้นแค่นั้นเองจ้า ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะก็เป็นประโยชน์ของการเคี้ยวอาหารอย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งในช่วงต่อไปเนี่ยพี่อารีนาจะพูดถึงหลักของการเคี้ยวอาหารให้ถูกต้องนะคะ ว่าการเคี้ยวอาหารที่ถูกต้องเนี่ยต้องเคี้ยวแบบไหนนะคะ มาฟังพี่อารีนากันเลยค่ะ ข้อแรกที่พี่อลีนาจะบอกถึงหลักการเคี้ยวอาหารอย่างถูกต้องนะคะ ก็คือเคี้ยวอาหารที่นิ่มนะคะ ประมาณ 10 ครั้งต่อคำนะคะ อย่างเช่นพวกข้าว อาหารอ่อนๆนะคะ พวกข้าวแป้งขนมปังอะไรพวกนี้ก็ประมาณ 10 ครั้งต่อคำเท่านั้นเองนะคะ ข้อที่2นะคะ เคี้ยวประมาณ 20-30 ครั้งนะคะสำหรับพวกเนื้อสัตว์แล้วก็พวกผักนะคะ โดยเคี้ยวช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ต้องใช้ความละเอียดนะคะ เพราะว่าพวกนี้จะย่อยยากที่กระเพาะนะคะ ต่อไปก็เป็นหลักการเคี้ยวข้อที่3นะคะ ก็คือว่าเคี้ยวอาหารให้ละเอียดจนเป็นของเหลวก่อนกลืนลงคอนะคะ แล้วก็กลืนอาหารให้หมดก่อนที่จะเคี้ยวคำต่อไปนะคะ ต่อไปก็เป็นหลักการเคี้ยวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าจะดื่มน้ำเนี่ยก็ควรจะเคี้ยวอาหารแล้วก็กลืนลงคอไปให้หมดก่อนที่จะดื่มน้ำนะคะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเกิดการสำลักได้นะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยพี่อลีนาก็บอกถึงหลักการการ เคี้ยวอาหารอย่างถูกต้องแล้วนะคะ ก็หวังว่าน้องๆคงจะได้ประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยจากการที่ชมรายการพี่อลีนานะคะ ก็ติดตามกันได้ใหม่นะคะ แล้วก็ดูวิดีโอรอบหน้าว่าพี่อลีนาจะเอาอะไรมานะคะ ก็อยากให้น้องๆมีสุขภาพดีนะคะ ก็เจอกับพี่อลีนากันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ในหลักของการดูแลสุขภาพ ในคลิปวิดีโอนี้พี่อลีนาขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ